นี่คือรีวิวเคส Pitaka
ความว้าวของผมเนี่ยที่ได้สัมผัสเคส Pitaka เนี่ยตรงเนี้ยผมรู้สึกเหมือนเป็นแค่แบบยางบางๆอ่ะคือตอนแรกผมเห็นจากหน้าจอตรงเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันใส่เคสจนผมจับเอ๊ะมันมีความนุ่มนะเฮ้ยมันใส่เคสนี่หว่าเฮ้ยชอบชอบชอบมากแล้วเวลาที่จับเนี้ยมันเข้ามือแบบเหมือนสัมผัสโทรศัพท์แบบเดิมๆที่ไม่ได้ใส่เคสอ่ะและนอกจากนั้นนะครับการ protect ของมันเนี่ยตรงกล้องตรงนี้นะครับเขาก็ยกสูงขึ้นมาด้วยแต่อย่างไรก็ตามทีที่พี่ก้าวรู้สึกว่ามันก็เป็นข้อพิจารณาข้อหนึ่งนะคือตรงขอบข้างๆของเคส Pitaka เขาไม่ได้นูนออกมาเลยตัวหน้าจอของโทรศัพท์นั่นหมายความว่าถ้ามันวางเข้าไปพรึกขึ้นมาอย่างเงี้ยตัวเนื้อหน้าจอเองเนี่ยมันก็อาจจะมีโอกาสที่จะขูดได้ถ้าเกิดคุณวางเข้าไปแบบนี้ปึ้ง
แต่เราก็จะติดฟิล์มกันรอยใช่ไหมที่หน้าจอ แต่ทีนี้ขอบนิดนึงอ่ะนิดนึงที่มีความรู้สึกว่ามันอยากให้มันโค้งมากันนิดนึงแค่นั้นแหละไอสิ่งที่ก้าวรู้สึกอะนะ แต่มันก็อาจจะไปมีผลต่อความหนาของเคสที่มันเพิ่มขึ้น ที่เขาตั้งใจจะทำบาง
เพราะว่าเคสที่ผ่านมาที่ผมใช้เนี่ยขอบจะหนาเช่นอันนี้ Caseify
เขาก็จะหุ้มหน้าจอขึ้นมาหน่อยนึง
เขาจะหนาขึ้นมาจากหน้าจอหน่อยนึงอ่ะ
หน่อยนึง
Caseify จะหนากว่าแบบชัดเจนมากครับ
รู้สึกได้
แต่ Pitaka เนี่ยคือบางเฉียบเลยอะแล้วความรู้สึกเวลาที่จับเนี่ยนะครับ Pitaka เนี่ยจะให้ความรู้สึกที่บางเหมือนแบบแทบจะจับโทรศัพท์ไปเลยในขณะที่ Caseify เรายังคงจับเคสอยู่
อันนี้คือจุดเด่นของ Pitaka สมมติว่าใครที่อยากได้ความบาง ไม่อยากแบบรู้สึกว่าใส่เคสอะแต่ก็ยังอยากได้การปกป้องอยู่ก้าวว่า Pitaka ก็ตอบโจทย์เลย เคส Pitaka ผลิตจาก aramid fiber เป็นวัสดุเดียวกันกับที่ใช้ในอุตสาหกรรมการบิน และชุดเกราะกันกระสุน แข็งแรงทนทาน แต่บางและเบากว่าคาร์บอนไฟเบอร์ทำให้ถือใช้งานสะดวกแล้วก็ไม่เพิ่มน้ำหนักให้มือถือ ข้อ 2 ดีไซน์บางเฉียบ Pitaka เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องเคสที่บางที่สุดในตลาด ไม่หนาแล้วก็เทอะทะเหมือนเคสกันกระแทกทั่วไป มีเทคโนโลยี Amber Magnet Film และ MagSafe Slim Board 2.0 รวมอยู่กับวงแหวน MagSafe เพื่อลดความหนาของเคส และไม่ขูดเครื่องเป็นรอย อยากให้สังเกตว่ามันเรียบเป็นผิวเดียวกันกับเคสเลย ข้อ 3 พื้นผิวกันลื่น จับถือได้สะดวก ไม่ลื่นหลุดง่ายๆ ให้ความรู้สึกสัมผัสที่แตกต่างจากเคสพลาสติกหรือซิลิโคนทั่วไป ข้อ 4 รองรับการชาร์จไร้สายและ MagSafe แรงดูดแม่เหล็กแน่นหนา ติดกับแท่นชาร์จและอุปกรณ์เสริมได้ดี เป็น aramid fiber ซึ่งมันก็ไม่ธรรมดา
ส่วนใหญ่โทรศัพท์ตกมันจะเอาขอบลงอยู่แล้วไอ้ที่จอผมแตกอ่ะไม่ได้เอาจอลงนะเอาขอบลงการตกของผมเกิดจากการที่ผมใส่ไปในกระเป๋าแต่ใส่ไม่โดนแล้วก็ร่วงเข้ามาแล้วเวลาลงตรงนี้มันก็โป๊ะเข้ามาอย่างนี้แล้วมันก็กระจกแตกมันจะไม่ได้เป็นเคสแบบเอาหน้าลงปะอย่างเงี้ยจากประสบการณ์ของผมนะเพราะงั้นถ้าถามผมว่าผมมีปัญหาไหมที่ตัวเคสไม่ได้คลุมมาถึงตรงตัวหน้าจอส่วนตัวผมไม่เป็นไรเพราะว่าใช้โทรศัพท์เปลือยๆใช้มาแล้วเลยนี่คือ
ใช่
overview ของเคส Pitaka ที่ ilovetogo เอาเข้ามาขาย
ใช่เขามีหลายรุ่นนะ มีหลายแบบด้วย อย่าลืมอุดหนุนพวกเราด้วยนะคะ